เพื่อไทย
พลาดในเกมนี้ณวันนี้ถึงวันนี้หลังจากเจอโลกเลื่อนหลายๆเลื่อนเนี่ยเพื่อไทยพลาดครับ
พลาดเพราะอะไรครับ
โอ้
พลาดแรกตอนนี้เขาฉีกใบหย่ากันเรียบร้อยบอกว่าความรักจริงมันไม่ใช่มีอยู่ใน
ตลอด
ความเป็นจริงแห่งชีวิตครับ
โอ้ตลอดไปไม่มีจริง
นี่หนึ่งนะ
ครับ
นั่นเขาฉีกสัญญากันนั่นน่ะ
ไหนอะ
นางเพื่อไทย
ไอ้นี้
กับนายก้าวไกล
เขาแชร์ในโลกโซเชียล
แชร์โลกโซเชียลมันก็ทำเป็นแบบนี้ นี่บอกว่าความจริงใจ
ครับ
ไม่มีสองสัญญาคำปากที่รับกันไว้ในทางการเมืองสามารถที่จะเปลี่ยนผันได้
ครับ
และผลจากตรงนี้ครับ
เพื่อไทยพลาดแล้วก้าวไกลล่ะ
เพื่อไทยพลาดปุ๊บก้าวไกลเปลี่ยนจากรับมาเป็นลุกทันที ตอนนี้พี่วีเห็นแต่งเพลงนั้นหรือยัง ทำใจไม่ได้นะนั่นหนึ่งนะต่อมาตอนนี้ปฏิกิริยาของสังคม มาเชียร์ก้าวไกล151เสียงกันเต็มที่เลย
ครับ
มวลชนมีความชอบธรรมทางการเมืองมากขึ้น เห็นไหมครับเพื่อตัวก้าวไกลเนี่ยวันนี้พิธาเมื่อวานเงียบ
เคลื่อนไหวครั้งแรกแล้วหลังจากที่ก่อนหน้านี้คุณชัยธวัฒน์บอกว่าป่วยแล้วก็เป็นไข้หวัดใหญ่เสียงไม่มีแต่ผมก็สงสัยแล้วเนี่ยเสียงไม่มีก็เขียนได้นะถึงเขียนไม่ได้ก็ให้ใครช่วยเขียนได้ต้องเคลื่อนไหวหน่อยนึง
ครับ ทานยาแล้วหลับไปแล้ว
โอ้โห ระดับแบบเรื่องใหญ่ที่สุดเมื่อวานก็คือแบบก็ตัดก้าวไกลเนี่ยระดับหัวหน้าพรรคต้องเคลื่อนไหว หนึ่งวันเมื่อวานนะเงียบผิดสังเกตนะผมคนหนึ่งแหละผมว่าผิดสังเกตแต่วันนี้มาเคลื่อนไหวแล้ว นะ
ออกมาเคลื่อนไหวไม่ผิดหวังแต่ไม่มีพลังแต่ต้องมีพลังครับ
ครับ
และหวังว่าเพื่อนสสก้าวไกลจะทำหน้าที่เต็มที่เพื่อประชาชนนี่พิธาเคลื่อนไหว
จากลับเป็นลุกของก้าวไกลต้องบอกว่า เริ่มลุกบ้างแล้ว
เริ่มลุก
ครับ
ปิยบุตรก็สะท้อนภาพออกมาบอกว่าไม่มีความผิดหวังแม้ว่าเราจะไม่ได้อะไรเลยแต่เราจะทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มที่ถามว่าในบริบททางการเมืองที่เซียนการเมืองแบบ
ครับ
เพื่อไทยซึ่งเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลมาตลอดยกเว้นรัฐประหารน่ะ <laughs> อะไรล่ะคือจุดพลาด
เพื่อไทยจุดพลาดอันแรกเลย วางใจขั้ว188 เกินไปคิดว่าที่ตกลงกันแล้ว ก่อนที่จะตัดก้าวไกลนะก่อนที่จะประกาศตัดก้าวไกลเมื่อวานคิดว่าที่ตกลงกันแล้วเดิมๆอ่ะที่ก็ต้องมีอยู่แล้วใครกระทรวงไหนใครมาเท่าไหร่เอาเสียงมาเท่าไหร่พลังประชารัฐเอามา25นะไม่ต้องมาทั้งพรรครวมไทยสร้างชาติก็ไม่ต้องมาทั้งพรรค จะไม่แปลเปลี่ยนคิดว่าที่ตกลงก่อนนั้นจะไม่แปลเปลี่ยนวางใจขั้ว188 เกินไปไอ้นี่ข้อแรกที่พลาด
ครับ
คือไว้วางใจ
ไม่จับมือกันให้มั่นก่อน
ข้อนะ ถูกต้องข้อที่สอง ตัดขาด ก้าวไกลเร็วไปแต่ ทำให้เพิ่มต่อรองของ188มากขึ้นแต่พอเข้าใจระดับหนึ่งพอเข้าใจว่ามันมีเวลาเร่งรีบไง
ครับ
เกี่ยวข้องกับคุณทักษิณกลับบ้าน
ถูก
เพราะต้องรีบตัดขาดเพื่อที่จะวันที่10คุณทักษิณกลับบ้านไงโหวตวันที่4วันที่10คุณทักษิณกลับบ้าน มันเชื่อมโยงซึ่งกันและกัน
เนี่ย ผมว่านะประเด็นเดียว
ครับ
คือ แกน ของเพื่อไทย ตัดสินใจเดินเกมทางการเมืองในรอบนี้ โดยปราศจากอิสระในทางความคิดและการเดินเกมครับ
ก็แน่นอนครับอันแรกคือเขาบอกอันที่สองเขาบอกแล้วเมื่อกี้ตัดสินใจตัดขาดก้าวไกลเร็วเกินไปไปเพิ่มหน้าต่อรองให้กลุ่ม188 อันที่3ที่บอกเมื่อกี้คือเรื่องของปมคุณทักษิณกลับบ้านทำให้เพื่อไทยเนี่ยวางเกมกลยุทธ์ทางการเมืองเนี่ย
ครับ
ไม่อิสระเมื่อกี้พี่โอพูดอะไร
ใช่ ใช่
ไม่อิสระเพราะทุกครั้งเวลาคิดเนี่ยต้องคิดถึงปมนี้ด้วยตลอดจะวางแผนนี้ก็ต้องคิดถึงปมนี้ตลอดจะไปทางนี้ก็นึกถึงปมนี้ตลอดไม่อิสระในการเคลื่อน
ใช่ เพราะตรงนี้แหละครับเลยทำให้อำนาจการต่อรองในฐานะพรรคที่เป็นแกนนำ
ครับ
อันดับสองมาจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยตัดสินใจอะไรช้าต่อการเปลี่ยนแปลงครับ
ครับเพราะฉะนั้นเมื่อเห็นจุดพลาดหลักๆ3จุดพลาดใหญ่ของเพื่อไทยที่พลาดในเกมครั้งนี้แล้วเนี่ยทางแก้ล่ะ ควรจะแก้อย่างไร
ทางแก้ของเพื่อไทยตอนนี้ จะไว้วางจุดยืนใหม่ ประกาศจะพร้อมไปเป็นฝ่ายค้านถ้าจะตั้งรัฐบาลได้ไม่ได้นะกับก้าวไกลทำได้หรือไม่ล่ะคุณคิดว่า
วางจุดยืนใหม่ วางจุดยืนใหม่นะวันนี้ผมว่านะวางจุดยืนใหม่พร้อมเป็นฝ่ายค้านกับก้าวไกลหากสูตรที่รัฐบาลไม่ตอบโจทย์สูตรที่กำลังทำอยู่เนี้ยร่วมกับกลุ่ม188ไม่ตอบโจทย์กล้าประกาศไหมวางจุดยืนใหม่ไหม
ไม่กล้าประกาศครับและจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ทางการเมืองทันทีเลย
ไม่ต้ องประกาศแต่วางจุดยืนตัวเองไว้ ว่าถ้าไม่ลงตัวเนี่ยพร้อมที่จะเป็นฝ่ายค้านกับก้าวไกลกล้าปะ ไอ้ตรงนี้โจทย์ใหญ่นะ
โจทย์ใหญ่นะ
อันที่สอง คุณทักษิณไม่ควรรีบกลับ เพื่อให้อีกขั้ว ใช้เป็นอำนาจต่อรองไงไม่ต้องรีบกลับเลย ถ้ารีบกลับเมื่อไหร่อีกขั้วต่อรองแน่นอน
ลุงวีประตูน่ะประตูโอกาสมันไม่ได้มาโดยง่ายเมื่อโอกาสเข้ามาแล้วสิ่งหนึ่งที่ทุกคนต้องตระหนักคือใช้โอกาสเหล่านั้นที่มีนะครับให้เกิดประโยชน์มิเช่นนั้นโอกาสนั้นจะหลุดลอยไปเลย
ครับ โอกาสนั้นจะปิดเพราะตอนนี้ประตูโอกาสของกลับบ้านอย่างแบบดีที่สุดของคุณทักษิณนะ10 11 12 ปัญหาตรงนี้ฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดแก้เกมใหม่คุณทักษิณไม่ควรรีบกลับให้เพื่อไทยเคลื่อนอิสระ
มัน
เป็นทางแก้ที่ดีแต่มันต้องคุยกันให้ตกนะครับ
ครับ
อันที่สองก็ยืนหลักการไม่แก้112อันนี้ปกติอยู่แล้ว
อันนี้ทำได้เลย
อันที่สี่เนี่ยน่าสนใจไหมทางแก้
ครับ
เมื่อประยุทธ์วางมือแล้วเนี่ยหันมาพิจารณาดึง รวมไทยสร้างชาติ
ครับ
ร่วมรัฐบาล เมื่อคุณประยุทธ์วางมือเขาไม่เรียกพรรคลุงแล้วเนี่ยสมมตินะวางมือหันมาพิจารณาดึงรวมไทยสร้างชาติร่วมรัฐบาลแต่สูตรนี้ นายกอาจไม่ต้องไม่ใช่เศรษฐาแล้วนะอาจจะเป็นอุ๊งอิ๊งหรือว่าชัยเกษม
เห็นไหมล่ะ
เพราะแน่นอนคุณเศรษฐาคงไม่รับถ้ายังดึงพรรค พรรคลุงพรรคอะไรอยู่ตามที่ประกาศ
โอ้โหเกมมันจะเริ่มยากขึ้นเชือกมันจะมัดปมรัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆและมันจะเป็นโอกาสของ188
อันที่5ทางออกที่5อันนี้เมื่อกี้กรณีของรวมไทยสร้างชาติ
ครับ
5ก็เหมือนกันพลังประชารัฐ หากอยู่ๆวันนี้2-3 วันนี้ก่อนถึงโหวตวันที่17 18เนี่ย
ครับ
พลเอกประวิตรบิ๊กป้อมเนี่ยวางมือถอยมาล่ะ เหมือนกรณีไม่เหมือนวางมือทางการเมืองนะแต่ถอยมาไม่ใช่ถอยทางการเมืองถอยมาจากพรรค
ครับ
ดึงร่วมรัฐบาล ให้เพื่อไทยพิจารณาดึงร่วมรัฐบาลแต่นายกก็อาจจะไม่ใช่เศรษฐาอีกอาจจะเป็นอุ๊งอิ๊งหรือชัยเกษม
มีโอกาสเป็นไปได้แต่นั่นหมายความว่าต้องมีคนมาคุยกับลุงแบบ face to face
ผมได้ยินว่าลุงบอกใครจะกดดันถ้าจะถอยถอยเอง
เห็นไหมล่ะ
คนระดับแบบนะ Big Brother เนี่ยใครกดดันไม่ได้นะ
คนที่จะคุยได้ผมว่ามีคนเดียว
คนเดียวใคร
มีคนเดียวนั่นคือหญิงที่แกร่งในภูผานี้ ที่จะคุย face to face ในเรื่องนี้กับ ลุงได้ครับ
เขาจะคุยไหมหญิงแกร่งท่านนี้จะคุยไหม
ไม่รู้ตอนนี้ถึงบอกว่าเกมสุญญากาศในทางการเมืองมันกำลังครอบและปกคลุมไปหมดครับ
ครับ
การเมืองในการโหวตนายกยิ่งยื้อออกไปยื้อออกไปยื้อออกไปจะทำให้เชือก และความไว้วางใจของผู้คนในประเทศนี้เริ่มสั่นคลอนจากทางการเมืองไปเรื่อยๆ
นี่เรามองในเชิงมิติทางการเมืองแต่สุญญากาศทางการเมืองอันนี้เราเห็นในตลาดหุ้นแล้วนี่เรายังไม่พิจารณาในแง่ของภาคธุรกิจนะ
ถูก
ที่ต้องชะลอหยุดการผลิตหยุดการตัดสินใจอีกเยอะแยะหมดจากสุญญากาศทางการเมืองอันนั้นคือเรื่องของ เกมนี้ต้องบอกว่าเพื่อไทยเนี่ยพลาดเต็มๆแต่เข้าใจในบทบางส่วนที่ต้องเร่งกับเวลาทำให้พลาดแต่คนชนะล่ะ
คนชนะนะคือใคร
จากเกมเพื่อไทยพลาดคนชนะคือใคร
เพื่อไทยพลาดชัยชนะจะกลับกลายมาอยู่ฝั่งของ ลุงครับ